สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมานาสตอรี่ครับผม เมื่อเช้านี้นะครับ ก็แม่ได้เอาข้าวต้มมัดมา2ถุงเนาะ ถุงหนึ่งแบ่งให้ยูทูบเบอร์ พี่น้องของเราที่อยู่ที่นี่เนาะอีกถุงหนึ่งแบ่งให้ลุงพลนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นลุงพลออกมาจากทุ่งนาเลยมาทุ่งนาเลยเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะ ผมจะฝากนะครับ พี่เมง ว่าจะฝาก ไปให้ลุงพลหน่อยครับ
โอ้เป็นอะไรครับ
เพราะว่าข้าวต้มมัดครับ
โอ้
คือแม่กำชับเลยว่า
คุณแม่พี่มานาเลยเหรอ
อยากให้ ครับผม อยากให้ลุงพลได้ชิม
อืม
นะได้กินก็เลย แบ่งมา2ถุงแล้วแหละทีเนี้ยก็เหลืออยู่ถุงเนี่ยถุงให้พี่น้องยูทูบเบอร์กินแล้วหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ชุดนี้ก็อยากจะฝากให้ลุงพลครับ
โอ้เป็นข้าวต้มไส้อะไร
กล้วยกับถั่วดำ
กล้วยกับถั่วดำ
นะ ครับกล้วยกับถั่วดำ
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้ลุงพลคงไม่มาทุ่งนาเนาะ
ไม่มาแล้วเพราะว่าเมื่อวานแกขุดหลุม3-4หลุมอ่ะ
ครับ
เมื่อตอนเช้าผมไปแกก็นอน <laughs> แกเพิ่งออกมาตอนเย็นแต่ว่าแกไปดูดอกกระเจียว
ครับ
แกก็มาจอดนี่แหละ
ครับผมนี่แหละฮะก็เลย แม่อยากให้ลุงพลได้ชิม
ครับ
นะครับก็เลยกำชับผมเลยว่า แบ่งมา2ถุงเมื่อเช้า
อืม
ถุงใหญ่ก็ให้พี่น้องเรายูทูบเบอร์เราก็น่าจะหมดไปแล้วล่ะนะครับเนี่ย
ทั้งหมดแสดงว่าอร่อย
ฮะก็น่าเนี่ยถุงนี้ก็เลยว่าเนี่ยอยากให้กับมือลุงพลเพิ่นว่า
แล้วเมื่อกี้พี่เอามือจับเห็ดมาจับนี่ปะ
โอ้ล้างสบู่เรียบร้อยครับล้างสบู่อะไรนะสบู่ทีพีสกินอ่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้ว อ๋อ
ของน่าจะเป็นของลุงจิมมี่ตรงนู้นนะฮะ
นิ่มไหม
สบู่โอ้นิ่มนะฮะเนี่ยลื่นมากเลยตัวเนี้ย
นิ่มมากเลย ทีพีสกินหอมเลย
หอมด้วย นะหอมด้วยฮะ ล้างเมื่อกี้เรียบร้อยเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นเห็ดตายเบื่อ เห็ดกินไม่ได้เห็ดมีพิษ
อ่า ครับ
นะจับแล้วต้องไปล้างมือเห็นว่าอย่างนั้นผมก็ต้องรีบล้างเพราะช่วงนี้เนาะเราก็ต้องระวังแหละนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วครับ
ทานเรียบร้อย
งั้นก็ฝากพี่หนึ่งไว้นะ
ครับผมได้
ครับผมขอบคุณครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ มองไปทางด้านนู้นครับทุกคน ครึ้มมาแต่ไกลเลยอ่ะดูสิ วันนี้นะฮะ ฝนคงจะตกอีกนะครับ
พายุมาแล้ว
ฮะพายุมาแล้วแต่ดีนะฝนตกนะฮะเพราะว่าผมชะเง้อดูน้ำอยู่ตรงข้างห้องน้ำเนาะ น้ำจะหมดแล้ว ถ้าตกมันเนี้ยนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นลุงฟื้นลุงจิมหรือว่าคนที่นอนนาตรงนี้นะก็จะมีที่นอนนะครับเพราะว่าจะมีที่อาบน้ำนะครับเพราะว่า นะน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่นี่นะ น้ำก็ค่อนถังแล้ว มีทั้งหมด2ถังนะครับแต่ว่าเวลาฝนตกปุ๊บมันจะไหลลงมาตรงนี้เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยก็ช่างพงกับ แอดชัยเนาะเป็นคนทำรางน้ำไว้นะครับ เขาก็มองว่าถ้าฝนตกก็จะได้นองน้ำอาบอะไรประมาณนี้ นะฮะ ก็เลย นี่ฮะ อยากให้ตกอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า น้ำนะพี่น้องเราจะได้มีอาบน้ำอาบนะครับทุกคน มีน้ำอาบกัน ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันนี้เป็นวันพระแล้วก็ที่นี่เขาจะไม่ทำงานกันเห็นว่าอย่างนั้นอันนี้เรามาอยู่ใหม่แล้วก็ไม่รู้จริงไม่จริงเห็นชาวบ้านบอกมานะครับว่า ถ้าวันพระนะครับให้หยุดทำงานนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นวันสบายๆของเหล่ายูทูบเบอร์นะครับหลายคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ บางคนก็ ท่องเที่ยวนะไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับเพราะว่า เป็นวันหยุดนะถือว่าเป็นวันหยุดของเรายูทูบเบอร์แล้วกันนะครับ แต่ คนที่ไม่ได้ไปไหนก็นั่งเฝ้าเถียงนานะครับก็จะมีลุงจิมมีลุงฟื้นนะ เมื่อกี้ก็มีพ่อออฟนะแม่ออฟเนี่ยเอาต้นไม้มาส่งนะเอามาจากกกอกนะ เอาต้นไม้มาจากนู่นเลยมาที่พีชเนาะนู่น เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยต้นไม้ที่เอามาจากกกอกนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู
อืมจ้ะกระโม่แต่มันปุ่นมัน
นี่ฮะ เป็นไม้ประดับนะ นี่ฮะ
น้อยๆเอามาตั้งอยู่เนี่ยเอาไว้กันฝนพระเอาน่ะต้นนั่นน่ะจะน้อยเอามาเลี้ยงไว้หน้าบ้าน
เป็น ครับ เป็นต้นยางครับเนี่ย
อ้าวก็ต้นไทรเกาหลีไปเอา
ใส่
ไทรเกาหลี
ปลูกไว้เลาะ
อ๋อ
ปลูกไว้เลาะซาเด้อปลาละอยู่ขนาดเลย
โอ้คันปลูกไว้รอสายป่าอยู่ขนาดเลยบ่
ก็ส่งข้างนี้แล้วข้างนี้กับข้างนั้น
ปลูกไว้อยู่อัน
ตั้งหันมาหัน
ห่างจากลิ้นซาประมาณจัก20 เซน
ซาวเซน
ก็รู้ว่าจับ
เป็นไม้ต้นใหญ่ไหมครับลุงฟื้น
โอ้ยมันขึ้นมันก็ใหญ่แล้วมันต้นไทร
เพราะเราไม่ตัดมันก็ใหญ่
โอ้ไม่ ใหญ่เลย
ย่อยนะเอื้อนว่าไทรย่อย
อ๋อไส้ย่อยป่ามักอยู่ทนาย ครับ
ป่ามันมัก
สุดยอดเลย
เอาไว้เป็นช่องอื่น
อยู่
อันนี้น่าจะเอามาจากหน้าบ้านคุณรัชนีเนาะมาดิพิษ
จ้ารัชนี
แล้วก็เย็นนะบัดนี้มันขึ้น
คนให้เอามาป่ะครับแม่ออฟ
จ้าเพิ่นบอกว่าให้มอบให้ลุง
เอามามอบให้ลุงเนาะ นะครับวันนี้พ่อนิ่มก็ขนมาจากกกอกนะทุกคน โอ้ยนะ
ฝนก็จะมาแล้วค่ะตอนนี้จะท่วมนี่หรือเปล่า
น้ำนี่บ่ต้อง
<laughs> คือมาแต่
โอ
ห่วง
ไกลเลย
้ตึกปลาเลย
นะ น้ำอาบบ่ต้องห่วงมันจะมันก็เต็มล้น
ตกเอาน้ำมามากฮะโอ๊ยหัว
เอา ตกมาก็ดีนะพ่อฟื้นเนาะ
ฮะ
พ่อฟื้นจะได้มีน้ำอาบเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็
มันเต็มอยู่ตลอด
ไม่ได้ผ่านแล้วเนาะ
ลำบากอยู่
ถ้าฝน
กินแล้ว
นี่ฮะถังใหญ่ๆที่ฮะ
ไม่ตกก็อา
นะฮะ
บน้ำซาอาบน้ำซา
มีขันสบู่มีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาลงมาเลย
ต้องมีน้ำอาบโอ้
เฮ้ยกินแล้วมาทุเรศนะ
กินอะไร
เบิดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วบ่
อันเขาเอาไปให้ลุงโตแม่ต๋อมบ่เอาไปนะ
มาเป็นยัง
โอ้
ตามหยอกอันลุงฟื้นซื้อ
ครับผมของแสบตัวละ ขึ้นมาแล้วครับ
ไปส่งพิรวันบ่
กินพุละบัวไปส่งในยะนะฝนอื้อ
เรา
อันนั้นเรากินมามาก่อน
ได้บ้านในบ้านเซาอยู่ครับตอนนี้กำลังหาอยู่ บ้านเซาไหม
ได้แล้วมาแล้วยกบ้านมาเอง
ยกบ้าน
เออจริงๆ
พ่อนิ่มยกบ้านไปเองเหรอ ล่าสุดไม่เช่าบ้านแล้ว เอานะครับ
เข้าเลยนะ
นี่ เช่า20 ปีก็พันเดียวนะ
วันเช้ายกไว้
นี่ล่าสุดคือพ่อนิ่มยกบ้านมาถึงที่นี่เลยครับทุกคนจะไม่เช่าบ้านแล้วนะครับ นี่ความลับเปิดแล้วฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ
ถ้ามาวันเดียวก็กลับ
อยากจะหายากอีเนาะบ้านเช่าอีเนาะ ไปถามที่ไหนก็เต็ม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 นะฮะ
สถานที่แบบเช็ค
ไม่ว่างอะไรประมาณเนี้ยฮะ วันเนี้ยทั้งพ่อนิ่มแม่ออฟแบบไปตะเวนหาบ้านเช่าเต็มหมดนะทุกคน
ว้าว
ไม่มีที่ว่างนะ
ก็พอมาป่าบอก
ก็เลยเตรียมบ้านมาหมดเลย <laughs> เตรียมบ้าน
นี่
เตรียมเต็นท์มานอนที่นี่นะครับทุกคน
ไหนล่ะดูสิ
ไม่ได้ถูกนะ
เออสติดีแล้วบอก
ดีใจไหมแม่ออฟฝนตก ดีใจไหมฝนตก
ดีใจฝนตก
จะได้มีน้ำอาบเนาะ
ก็ดีใจค่ะเพราะจะได้มีน้ำอาบ
นั่นแหละ
เราก็จะไม่ต้องอาบน้ำวันนี้
โอ้แต่ลมแรงมากเลยดูสิ โอ้ ครับ ยูทูบเบอร์ดีใจมีน้ำอาบแล้วฝนตกนะฮะวันนี้ พ่อออฟแม่ออฟจะไม่เช่าบ้านแล้วนะครับนะหอบบ้านมาเองเลย
จ้าบ้านหลังละพัน
<laughs>
จะไปแล้วเหรอ
แล้วเดี๋ยวฝนตกแล้วรอก่อน
เอาไปครับผม
จะไปส่งคุณพิรวันก่อน
นะ เอาไปส่งคุณพิราวันเนาะ
อันนั้นเราต้มมามากิน กินเลย
แล้วกินเลยกินเลย
เรากินแล้วพี่ละวันไม่จะรอกิน
ยกบ้านมาเองเลยกัปตันไม่ต้องเช่า
อืม
สุดยอดเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
ครับผม
พ่อนิ่มแม่ออฟ นี่แหละครับจะได้ประหยัดถ้ายกบ้านมาเองไม่ต้องเช่า
จริงๆนอนในรถก็ได้ค่ะสองคน
ใช่ครับแต่มันร้อน
นอนคนละเบาะ ไม่ร้อนนะเปิดแอร์ได้เลยรถพ่อ
ครับ
แค่เปิดสวิตช์ก็เปิดได้แล้วแอร์
นั่นแล้วแต่มันก็เปียกน้ำมันเขา
เปลืองอยู่บ่กัปตัน
คืนละ200
เปลืองไหมถ้าไม่ติดแอร์ไม่ติดเครื่องมันเปลืองไหม
ถ้าไม่ติดเครื่องก็ไม่เปลืองครับ
เรื่องแบบ
แต่จะเปลืองแบต
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดฝนจะมาแล้วครับพอออฟไม่ต้องเช่าบ้านแล้วนะครับผมเตรียมมาเรียบร้อยยกมาจากกกอกเลยนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้